สวัสดีค่ะ วิวาห์ฟ้าผ่าแอฟนนกุลมีลุ้นหลังท้ากรรชัยไปแบบนี้ เอาแล้วแม่หลังจากพี่หน่วงหนุ่มกรรชัย เคยลั่นวาจาเอาไว้ว่าถ้าคู่ของแอฟและนนกุลแต่งงานกัน จะใส่ซองให้1 ล้านบาทล่าสุด นนกุลไปเป็นแขกรับเชิญในรายการสามแซ่บพี่หน่วงของเราจึงรีบบอกเลยว่า1 ล้านพร้อมแล้วนะอยากจ่ายแล้ว กับโมเมนต์สุดฟินล่าสุด ที่แอดมินของโพลิพัทเอาคลิปมาโพสต์ลงโซเชียล เมื่อนนกุลมาเป็นแขกรับเชิญในรายการสามแซ่บและเมื่อแอดมินบอกว่า เชิญเถ้าแก่ที่หมายถึงหนุ่มกรรชัยจะถามถึงเงิน1 ล้าน ซึ่งหนุ่มกรรชัยก็เดินเข้ามาพูดว่ายังรออยู่นะเงิน1 ล้านทำเอาทีมงานกรี๊ดกันใหญ่และแอฟก็ถามว่า ถ้าด่วนๆได้มากกว่า1 ล้านไหมคะ และหนุ่มกรรชัยก็ถามกลับว่าจะเอาเท่าไหร่ อุ๊ยเอาสิ ถ้าแม่แอฟเอาจริงพร้อมแต่งอย่างรวดเร็วพี่หน่วงแกก็พร้อมอัดฉีดเช่นกันจ้า แต่งเลยแต่งเลย ขอบคุณที่นี่ .com ค่ะ